มาจ้าทุกคน วันนี้เราไปเก็บน้อยหน่ามาแหละ แล้วก็อาจจะมีหลายคนสงสัยหรือว่ามีคำถามนะ เราก็จะมาตอบใน ณ ที่นี้เลยว่าเลือกยังไงล่ะ น้อยหน่าแก่ นี่ก็คือลักษณะของน้อยหน่าที่แก่แล้วนะ จะเห็นว่า เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย ผิวมันที่เป็นแบบนี้จะมีความห่างกันของแต่ละเปลือกนะ เหมือนกระดองเต่าแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ตื้น ร่องข้างๆ ตื้น แล้วก็เริ่มขยายห่างออกมา นี่สุกแล้ว นี่สุกคาต้นเลยนะ เราเด็ดออกมาขั้วหลุดเลยเห็นไหมนะ นี่ก็เลือกลูกที่มันเปลือกห่างๆ เริ่มร่องตื้นขึ้น แล้วก็สีนวลขึ้นนะ นวลขาวๆ อมเหลืองนะ ไม่ได้เขียวเหมือนตอนต้น ลูกยังอ่อนอยู่ นี่แหละก็คือน้อยหน่าที่แก่จัดที่เราตัดได้เลย